วิชาธรรม ชั้นโท ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ติกะ หมวดสาม สิกขาสาม
อะคุณครูนี่นา คุณครูคะ
อ้าว ริน วี นี่มารอเจอครูกันเหรอ
ใช่ค่ะคุณครู คุณครูบอกว่าจะอธิบายเรื่องการศึกษาข้อปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พวกเราอยากฟังต่อนะคะ
ผมก็อยากฟังครับ ได้สิ ก่อนอื่นมารู้จักคำว่า สิกขาก่อน สิกขา แปลว่า การศึกษา ได้แก่ ข้อที่จะต้องศึกษา ปฏิบัติ ฝึกหัดกาย วาจา ใจ ให้พัฒนาสูงยิ่งขึ้น จนบรรลุจุดหมายสูงสุด คือพระนิพพาน สิกขา มีสามอย่าง คือ หนึ่ง อธิศีลสิกขา สิกขาคือศีลยิ่ง หมายถึง ข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมในทางความประพฤติชั้นสูง โดยความมุ่งหมายสูงสุดได้แก่ ปาติโมกขสังวรศีล ศีลคือความสำรวมในพระปาติโมกข์ เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม ทำตามข้อที่ทรงอนุญาต จัดเป็นศีลที่สูงกว่าศีลทั่วไป ศีลสำหรับคนทั่วไป คือข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมในด้านความประพฤติ ระเบียบ วินัย การรักษามารยาททางกายและวาจา ให้มีสุจริต ทางกาย วาจา และมีการดำรงอยู่ด้วยดี มีชีวิตที่เกื้อกูล ท่ามกลางสภาพแวดล้อม ที่ตนมีส่วนช่วยสร้างสรรค์ รักษาให้เอื้ออำนวยแก่การมีชีวิตที่ดีงามร่วมกัน เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการพัฒนาคุณภาพจิต แต่หลายครั้งผมก็เคยต้องทำผิดศีล เพราะกิเลสมีกำลังมากจนห้ามตัวเองไม่ทัน แบบเนี้ยจะทำยังไงล่ะครับ ก็ต้องรู้เท่าทันกิเลสให้ได้ ก่อนที่มันจะครอบงำใจ โดยการฝึกอบรมจิตให้มีสมาธิ ซึ่งเป็นสิกขาในข้อที่สอง สอง อธิจิตตสิกขา สิกขาคือจิตยิ่ง หมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมจิต เพื่อให้เกิดสมาธิชั้นสูง ได้แก่ การฝึกอบรมจิตจนถึงขั้นฌานสมาบัติ จัดเป็นสมาธิยิ่ง สำหรับคนทั่วไปเป็นการสร้างเสริมคุณภาพจิต และรู้จักใช้ความสามารถในการฝึกจิต หรือการปรับปรุงจิตให้มีคุณภาพและสมรรถภาพสูง ซึ่งเอื้อแก่การมีชีวิตที่ดีงาม และพร้อมที่จะใช้งานให้ได้ผลดี ให้มีจิตใจยึดมั่นและมั่นคงในคุณธรรม เร้าใจให้ฝักใฝ่และมีวิริยะอุตสาหะในการสร้างความดีงามยิ่งขึ้นไป
หนูจะพยายามนั่งสมาธิให้ได้ทุกวันค่ะคุณครู
ดีแล้วริน เมื่อจิตมีสมาธิแล้วก็จะมีกำลังพอจะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงและนำไปสู่สิกขาในข้อที่สามคือ สาม อธิปัญญาสิกขา สิกขาคือปัญญายิ่งหมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมเพื่อให้เกิดความรู้แจ้งอย่างสูงเห็นสภาพของสิ่งทั้งหลายตามเป็นจริงโดยความหมายสูงสุดได้แก่วิปัสสนาญาณคือปัญญาที่กำหนดรู้อาการของไตรลักษณ์สำหรับคนทั่วไปได้แก่การพิจารณาวินิจฉัยและคิดการต่างๆได้ถูกต้องชัดเจนโดยไม่ถูกกิเลสความเห็นแก่ได้และความเกลียดโกรธแค้นชิงชังเป็นตัวครอบงำชักจูงรู้เท่าทันความเป็นจริงของโลกและชีวิต ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทำให้เกิดความเป็นอิสระมีจิตผ่องใสไร้ทุกข์และสดชื่นเบิกบาน สิกขาสามอย่างนี้อธิศีลสิกขาคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยอย่างยิ่งยวด อธิจิตตสิกขาคือการทำจิตใจให้ตั้งมั่นอย่างยิ่งยวด อธิปัญญาสิกขาคือความรอบรู้ตามเป็นจริงอย่างยิ่งยวดเรียกอีกอย่างว่าไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาโดยศีลเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างหยาบสมาธิเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างกลางและปัญญาเป็นเครื่องกำจัดกิเลสอย่างละเอียด สิกขาสามนี้จึงจัดเป็นหลักปฏิบัติเพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ จ้า